เนวเชื่อว่าทะลุรั้วลงแน่นอนนะฮะ นะครับบางท่านที่นั่งอยู่กับพื้นนะครับก็สามารถโยกได้ฮะแต่ระวังชนคนด้านข้างด้วยเดี๋ยวจะตีกันก็เอานะฮะ ระวังด้วยครับแล้วก็วันนี้ช่วงท้ายเรามีโชว์สุดพิเศษกับน้องลีโอมาด้วยนะครับก็คือร้องเพลงคู่กันนี่แหละแต่จะเพลงอะไรก็รอชมครับ เอ๊ะไม่แน่ใจว่าคุณแม่คนนี้เขาจะคล้องตัวเองหรือว่าจะให้ผมเนี่ย เอ๊ะไม่ให้อ๋อตัวแทนนั่งอยู่นู่นใช่ไหมล่ะอ๋อโอเคเราก็ยืนเจอไปทั้งนั้นนะ ว่าไปฮะมาพิษโลกนะครับมาพักโรงแรมซะก่อนแล้วมาถึงก็มีโรงแรมให้พักด้วยสบายมากครับก็ กำลังจะถ่ายไม่ดีนะฮะน้ำไม่ไหลครับ เรียบร้อยแต่ก็เรียบร้อยแล้วฮะดูแลอย่างดีขึ้นมาซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอบคุณการดูแลอย่างดีด้วยครับกับงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ วันนี้ครับอีกสักหนึ่งงานเพลงดีกว่าจากซันครับเดี๋ยวช่วงต่อไปเป็นน้องลีโอด้วย ช่วงนี้จัดรำวงกันเลยก็ดีกว่า ไม่รู้ว่า แม่ๆทุกท่านหรือว่าพี่น้องชาวพิษณุโลกรำเป็นหรือเปล่า ยังไงจ๊ะ เชิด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  สำรวยลืมคำและสำรับจะลืมเลยครับ โทรมาทุกคืนรักกันไม่ดีและจะมาทำไม เจ้าไปรักใคร ช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำยังไง มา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 สนิตะสนิตะสนิตะ ใครลืมใครแน่ที่แท้สำรวยลืมพี่ รักกันหลายปีดูสิมันมาใจดำใจดำมาดินยุพินและไม่ดีมาดำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำโทรมาคืนรักกันไม่ดีจะมาทำไม เจ้าไปรักใคร ช้ำใจและสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำเชิญเชิญ
เอาไปในเฟซใช่ไหม
ใครเรียกได้ โชคร้ายธนาความซื่อชีวิตคนเขาลือหรือไปทั่วบางระกำว่าเรารักกัน รักกันแล้วก็จนดื่มดำเอารักพูดไม่ออกแล้วโดนหลอกตั้งตามนี่เอาตามไปก่อนโชว์มาทุกคืนรักกันไม่ดีและจะมาทำไม เจ้าไปรักใคร ช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำเชิญเชิญ เจอคนใจต่ำชอบช้ำและพี่จึงกินเหล้า ถึงเมาแสนเมาใจเราก็ยังระกำเมาเหล้าเดียวเดียวให้เมาแล้วก็ชุ่มกระซำ เมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตามตัก จะโทรมาทุกคืนมารักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใคร ช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำขอเสียงสาวรำวงหน่อยแล้ว เจอคนใจต่ำชอบช้ำและพี่จึงกินเหล้า ถึงเมาแสนเมาใจเราก็ ยังระกำเมาเหล้าเดียวเดียวให้เมาแล้วก็ชุ่มกระซำ เมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกตามตัก โทรมาทุกคืนรักคนอื่นจะมาทำไม เจ้าไปรักใคร ช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจ สำรวย ลืมคำ ลืมคำซะแล้ว ยาวไปเลยฮะ